สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเลขหวยเด็ด59 คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อวิเคราะห์แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขดับ10ล่างและหน่วยล่าง คือเลขที่ไม่มาหรือมีโอกาสมาน้อยมาก ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่า เราควรเลือกซื้อเลขดังกล่าวหรือไม่ หรือหากชอบเลขนั้นจริงๆ ก็อาจซื้อในจำนวนที่น้อยลง เพื่อความประหยัดและลดความเสี่ยงค่ะ ตัวอย่างเช่น บางท่านได้เลขเด็ดถูกใจมาจำนวน 2 ตัว แต่ไม่รู้จะเรียงเลขหรือสลับตัวเลขยังไง เลขดับเหล่านี้ก็อาจช่วยคุณตัดสินใจได้ค่ะ เลขดับหลัก10ล่าง ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 ได้แก่ 0 1 3 6 7 8 9 โดยที่เลข 0 6 7 9 เป็นเลขที่มีโอกาสดับสนิทหรือไม่มามากกว่าตัวอื่นๆ เพราะสูตรนี้ตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันยังไม่พลาดเลยค่ะ ดังนั้นจะเหลือเลขหลัก10ล่างคือ 2 4 และ 5 ค่ะ ส่วนเลขดับหลักหน่วยล่างก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ โดยสีส้มจะแสดงสูตรที่วิเคราะห์ข้อมูลตั้งแต่ปี 2564 จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยพลาด ส่วนสีเขียวคือการวิเคราะห์ข้อมูลในปี 2565 จนถึงปัจจุบัน เลขดับหลักหน่วยล่างจึงได้แก่ 0 2 4 6 7 9 โดยที่เลข 6 และ 9 จะเป็นเลขที่มีโอกาสดับสนิทได้มากกว่าตัวเลขอื่นๆค่ะ เพราะสูตรนี้ตั้งแต่ปี 64 มายังไม่พลาดเลย ดังนั้นเลขหน่วยล่าง จะเหลือ 1 3 5 และ 8 ค่ะ อย่างที่เคยย้ำมาก่อนหน้านี้ว่าเลขต่างๆที่นำมาจัดทำคลิปนั้นไม่ได้มั่วนิ่มเมคขึ้นมาเองหรือนั่งเทียนเขียนนะคะ แต่เป็นการนำตัวเลขจากสูตรต่างๆหลายๆสูตรนำมาวิเคราะห์ร่วมกัน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ